สวัสดีครับ อ้ายรันพันเมืองนะครับมาพร้อมกับสาระดีๆเพื่อพี่น้องคนไทยทั่วประเทศเช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็มีกำหนดการจ่ายเงินไม่ว่าเป็นเรื่องของค่าเก็บเกี่ยวข้าวโครงการประกันรายได้เกษตรกรนะครับซึ่งก็เป็นการกำหนดการโอนเงินอย่างเป็นทางการแน่นอนที่สุดแล้วนะครับรวมถึงแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรหลายเรื่องนะครับเพิ่มเติมในวันนี้ก็มาที่เรื่องแรกกันก่อนสำหรับวันโอนเงินค่าเก็บเกี่ยวข้าวแล้วก็โครงการประกันรายได้เกษตรกรนะครับซึ่งก็ประกาศอย่างเป็นทางการซึ่งล่าสุดในตอนนี้นายคมเติมพิทยาประสิทธิ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังแล้วก็เป็นประธานกรรมการธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือว่าทางธกส.ซึ่งก็ได้มีการเปิดเผยจากสถานการณ์ปัญหาราคาสินค้าเกษตรที่มีราคาที่ตกต่ำลงทำให้พี่น้องเกษตรกรได้รับผลกระทบจากรายได้ที่ลดลงซึ่งทางพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็มีความห่วงใยในปัญหาที่เกิดขึ้นได้มีการมอบนโยบายในส่วนงานที่เกี่ยวข้องให้มีการเร่งดำเนินการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรซึ่งล่าสุดในตอนนี้คณะรัฐมนตรีว่าครม.นะครับได้มีมติเห็นชอบแนวทางช่วยเหลือตามนโยบายเมื่อวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 และเมื่อวานนี้วันที่ 3 ธันวาคม 2564 ทางธนาคารธกส.จึงได้มีการจัดประชุมคณะกรรมการธกส.เป็นวาระพิเศษเพื่อให้ความเห็นชอบกรอบแนวทางดำเนินงานและก็อนุมัติวงเงินงบประมาณรวมอยู่ที่ 138,224.76 ล้านบาทซึ่งก็ประกอบไปด้วยนะครับข้อที่ 1 ก็เป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2564/65 เพิ่มเติมนะครับจำนวนอยู่ที่ 74,569.31 ล้านบาทซึ่งพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรก็จะได้รับประโยชน์กว่า 4.69 ล้านครัวเรือนและก็ทางธกส.นะครับจะทำการตรวจสอบข้อมูลของเกษตรกรที่รับสิทธิ์และก็ดำเนินการโอนเงินประกันรายได้เข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงในวันที่ 9 ถึง 13 ธันวาคม 2564 ข้อที่ 2 ก็เป็นโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและก็พัฒนาคุณภาพผลผลิตเกษตรกรปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 ก็เพื่อเป็นการบรรเทาความเดือดร้อนจากภาระต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้นและก็จูงใจให้เกษตรกรดูแลรักษาข้าวให้มีคุณภาพดีเพื่อที่จะมีโอกาสขายข้าวในราคาที่สูงและก็มีรายได้มากขึ้นโดยสนับสนุนเงินให้พี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนเพื่อปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 รอบที่ 1 กับทางกรมส่งเสริมการเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในอัตราไร่ละ 1,000 บาทสูงสุดไม่เกิน 20 ไร่หรือไม่เกิน 20,000 บาทต่อครัวเรือนซึ่งก็มีวงเงินงบประมาณนะครับจำนวนอยู่ที่ 11.84 ล้านบาท ซึ่งก็มีเป้าหมายให้กับพี่น้องเกษตรกรจำนวนที่ 4.57 ล้านครัวเรือน โดยที่จะเริ่มโอนเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรนะครับเข้าบัญชีของเกษตรกรในวันที่ 13 ถึง 17 ธันวาคม 2564 นะครับ และก็ข้อที่ 3 ก็เป็นโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวสวนยางระยะที่ 3 ก็เพื่อให้พี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางมีรายได้ที่แน่นอนจากการประกันรายได้ตามการผลิตแต่ละประเภทนะครับ ซึ่งก็ได้แก่ยางพาราแผ่นดิบคุณภาพดี ก็มีการประกันราคาอยู่ที่ 60 บาทต่อกิโลกรัม น้ำยางสด DRC 100% นะครับ มีการประกันราคาอยู่ที่ 57 บาทต่อกิโลกรัม และก็ยางก้อนถ้วย DRC 50% ประกันราคาอยู่ที่ 23 บาทต่อกิโลกรัม ครัวเรือนละไม่เกิน 25 ไร่ วงเงินงบประมาณนะครับจำนวนที่ 9,783.61 ล้านบาท ก็มีเป้าหมายพี่น้องเกษตรกรอยู่ที่ 1.88 ล้านราย รวมถึงพื้นที่สวนยางกว่า 19.16 ล้านไร่ โดยที่จะเริ่มโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรในวันที่ 20 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับ นอกจากนี้ทางธกส.ก็มีความพร้อมในการดำเนินงานโครงการประกันรายได้เกษตรกรปลูกข้าว โดยจะเร่งตรวจสอบข้อมูลเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์ภายในวันที่ 7 ธันวาคม 2564 เตรียมการโอนเงินให้กับเกษตรกรแต่ละรายตามสิทธิ์ที่รับในวันที่ 8 ธันวาคม 2564 และวันที่ 9 ธันวาคม 2564 จะโอนเงินเข้าบัญชีของเกษตรกรแล้วก็ทยอยจ่ายตามรอบการผลิตที่แจ้งถึงวันที่ 13 ธันวาคม 2564 สำหรับอีก 2 โครงการจะดำเนินการตามวันที่กำหนดต่อไป นี่ก็เป็นข้อมูลโดยตรงแล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการของทางกระทรวงการคลังเกี่ยวกับการจ่ายเงินช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรล่าสุดในตอนนี้นะครับ และทางกระทรวงการคลังก็ขอเตือนข่าวปลอมนะครับ ซึ่งก็ได้มีการประกาศล่าสุดในตอนนี้ว่าแจงไม่ได้มีการจ่ายเงินเยียวยารอบใหม่ 15,000 บาท ซึ่งนายพรชัยธีรเวชผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังและก็ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง ก็ได้มีการเปิดเผยว่าตามที่ได้มีข้อความส่งต่อกันในสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆนะครับเกี่ยวกับประเด็นรัฐบาลเตรียมจ่ายเงินเยียวยาให้แก่เจ้าบ้าน 15,000 บาท ซึ่งประเด็นดังกล่าวเป็นข้อมูลข่าวปลอมอันเป็นเท็จกรณีที่มีการแชร์ข้อมูลถึงมาตรการเยียวยารอบใหม่ใครเป็นเจ้าบ้านรับเงิน 15,000 บาททางกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลังตรวจสอบและพบว่าข้อมูลข้างต้นไม่เป็นความจริงซึ่งขณะนี้นะครับกระทรวงการคลังยังคงใช้ชุดมาตรการเยียวยาเดิมที่เคยออกมาใช้ก่อนหน้านี้ก็อย่างเช่นโครงการเพิ่มพลังซื้อให้แก่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐระยะที่ 3 โครงการเพิ่มพลังซื้อให้แก่กลุ่มผู้ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษและยังไม่ได้มีมาตรการเยียวยาใหม่ๆออกมานะครับนี่ก็เป็นข้อมูลล่าสุดนะครับซึ่งทางช่องก็เคยเตือนไปแล้วว่าไม่เป็นความจริงนะครับสำหรับทะเบียนบ้านละ 15,000 บาทล่าสุดก็เป็นประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่าไม่มีจริงนะครับสำหรับมาตรการเยียวยานี้ซึ่งข้อมูลเพิ่มเติมพี่น้องประชาชนและพี่น้องเกษตรกรก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านเพิ่มเติมได้ที่ทาง Facebook สถานีข่าวกระทรวงการคลังได้นะครับก็ต้องกราบขอบพระคุณข้อมูลดีๆมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับเรื่องต่อไปก็มีการประกาศแล้วนะครับจากคณะอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนะครับปีการผลิต 2504/65 รอบที่ 1 งวดล่าสุดก็คืองวดที่ 8 แล้ว ราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2564 เพื่อใช้ในการชดเชยส่วนต่างตามโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปี 2504/65 รอบที่ 1 งวดที่ 8 ให้แก่พี่น้องเกษตรกรที่มีการขึ้นทะเบียนเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2504/65 ที่ระบุวันที่คาดว่าจะเก็บเกี่ยวระหว่างวันที่ 26 พฤศจิกายน ถึงวันที่ 2 ธันวาคม 2564 สำหรับข้าวเปลือกชนิดต่างๆณความชื้นไม่เกิน 15% ดังต่อไปนี้ 1 ก็เป็นข้าวเปลือกหอมมะลิก็อยู่ที่ตันละ 11,128 บาท 41 สตางค์ในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะได้เงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 3,871 บาท 59 สตางค์2ก็เป็นข้าวเปลือกหอมมะลินอกพื้นที่นะครับก็อยู่ที่ตันละ 1865 บาท 42 สตางค์ในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 3,134 บาท 58 สตางค์3ก็เป็นข้าวเปลือกหอมปทุมธานีก็อยู่ที่ตันละ 9,808 บาท 99 สตางค์ในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะรับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 1,191 บาท 1 สตางค์4ก็เป็นข้าวเปลือกเจ้านะครับก็อยู่ที่ตันละ 8,045 บาท 44 สตางค์ในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะได้รับเงินชดเชยส่วนต่างอยู่ที่ตันละ 1,954 บาท 56 สตางค์ก็ 5 ก็เป็นข้าวเปลือกเหนียวก็อยู่ที่ตันละ 8,384 บาท 2 สตางค์ในงวดนี้พี่น้องชาวนาก็จะได้อยู่ที่ตันละ 3,615 บาท 98 สตางค์นะครับก็เป็นประกาศล่าสุดณวันที่ 3 ธันวาคม 2564 นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในประธานอนุกรรมการกำกับดูแลและกำหนดเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวและล่าสุดนะครับก็มีประกาศแล้วการโอนเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2564/65 นะครับธกส.สาขาดอนหวายอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมามีจำนวนการโอนอยู่ที่ 2,280 รายก็รวมเป็นเงินอยู่ที่ 16,812,577 บาท 96 สตางค์สำหรับพี่น้องลูกค้าที่มีความประสงค์จะเบิกเงินหน้าเคาน์เตอร์ธนาคารนะครับก็เนื่องจากในเรื่องของสถานการณ์โรคระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 สาขาดอนหวายจึงขอกำหนดการบริการดังต่อไปนี้วันที่ 8 ธันวาคม 2564 ได้แก่ตำบลดอนชมพูนะครับหมู่ที่ 1 2 3 4 5 6 7 และก็ 8 วันที่ 9 ธันวาคม 2564 นะครับตำบลดอนชมพูเช่นกันก็ตั้งแต่หมู่ที่ 9 10 11 12 แล้วก็ 13 นะครับวันที่ 13 ธันวาคม 2564 ได้แก่ตำบลบิงทุกหมู่บ้านนะครับวันที่ 14 ธันวาคม 2564 ตำบลทานปราสาทนะครับได้แก่หมู่ที่ 1 2 3 4 5 6 แล้วก็ 7 15 ธันวาคม 2504 นะครับตำบลทานปราสาทเช่นกันก็ตั้งแต่หมู่ที่ 8 หมู่ที่ 9 10 11 12 แล้วก็ 13 วันที่ 16 ธันวาคม 2564 นะครับตำบลทานปราสาทหมู่ที่ 14 15 16 17 18 แล้วก็ 19วันที่ 17 ธันวาคม 2564 นะครับได้แก่ตำบลใหม่ทุกหมู่บ้านแล้วก็วันที่ 20 ธันวาคม 2564 ได้แก่ตำบลลำมูลและก็ตำบลอื่นๆนะครับทุกหมู่บ้านเช่นกัน ในส่วนของช่องทางการถอนเงินนะครับถอนที่ตู้ ATM ได้ตั้งแต่วันที่ 8 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป สมัครการแจ้งเตือนการโอนเงินเข้าบัญชีนะครับได้ที่ SMS Alert เพื่อทราบยอดการโอนเงินเข้าบัญชี ลดเวลาการเดินทางมาปรับสมุดบัญชีที่ธนาคารนะครับรวมถึงก็ขอเชิญทำบัตร ATM ทุกรายเพื่อความสะดวกในการถอนเงินหรือว่าการโอนเงิน หากว่าไม่มีความจำเป็นในการใช้จ่ายก็ขอให้เก็บออมไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรลูกค้ามีข้อสงสัยก็โปรดติดต่อธกส.สาขาดอนหวายซึ่งก็มีเบอร์โทร 044955572 ถึง 3 ก็ต้องขอขอบพระคุณธกส.สาขาดอนหวายมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับที่ได้แจ้งเรื่องนี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้รับทราบกันถ้ามีข้อมูลของจังหวัดอื่นๆก็จะรีบนำมาแจ้งมากล่าวให้กับพี่น้องเกษตรกรทั่วประเทศได้รับทราบกันอีกครั้งนะครับก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆมีประโยชน์ต่อไปวันนี้สวัสดีครับ